สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านกาดเขมวังของเราค่ะ
โรงเรียนบ้านกาดเขมวัง มีสุขาดีจำนวนทั้งหมด 30 ห้อง แบ่งเป็นสุขาชาย 15 ห้อง สุขาหญิง 15 ห้อง มีการดูแลปรับปรุง ซ่อมแซม ให้ใช้งานได้อยู่เสมอ ตามเกณฑ์ 5 ส คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงามค่ะ สะอาด ห้องน้ำมีความสะอาด ทั้งโถสุขภัณฑ์ และอ่างล้างมือ มีความปลอดภัยในการใช้งาน พื้นห้องน้ำไม่เฉอะแฉะ และมีกลิ่นหอมน่าใช้ค่ะ สะดวก ห้องน้ำได้รับการปรับปรุง บำรุง ซ่อมแซม ดูแล ให้มีสภาพสะดวกพร้อมใช้งานอยู่เสมอค่ะ
สบาย ห้องน้ำมีแสงสว่างและระบบน้ำเพียงพอต่อการใช้งาน ทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกสบายใจและปลอดภัย สุขาลักษณะห้องน้ำน่าใช้อยู่เสมอ เนื่องจากช่วยกันดูแลรักษาทั้งนักเรียนและครู และบุคลากรทางการศึกษา สวยงาม ห้องน้ำมีสภาพสวยงามน่าใช้ทั้งภายในภายนอก สร้างความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ ทำให้นักเรียน ครู และบุคลากรโรงเรียนบ้านกาดเขมวัง หลังจากที่ได้เข้าห้องน้ำแล้วรู้สึกดีและมีความสุข เพราะโรงเรียนบ้านกาดเขมวังให้ความสำคัญของมาตรฐานสุขอนามัยของห้องน้ำและความปลอดภัยในการใช้ห้องน้ำ
โรงเรียนบ้านกาดของเราได้พัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษา ให้ได้มาตรฐานถูกสุขลักษณะ ปลอดภัยเอื้อต่อการใช้งาน ส่งเสริมสุขภาพจิตและสุขภาพกายค่ะ